ใส่ผิดแล้วถอดใส่ใหม่ ใส่ผิดครับถอดใส่ใหม่เลยเนี่ย เอาอันเนี้ยอยู่ข้างหลังเนี่ยสติกเกอร์แกะใหม่
อันนี้ก็เยอะดีอยู่
ไม่ได้อันนี้มันเขียนไว้ด้านหลัง ต้องอย่างนี้ อย่างนี้อ่ะใส่อย่างนี้
ไอ้เห็นแล้ว
อย่างนี้นี่
อันนี้ยืบอันนี้ยืบเนี่ย
ครับครับ
นี่ยัง
อย่างนี้อย่างนี้
ไม่เชื่ออยู่
ใส่อยากใส่เอง จะใส่เอง
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอา
อ่ะ
เร็วๆ
ได้ไปนอนนี่ไง
ไม่นอน
เป็น
มา
บนนี้
มาดึง ดึงเอง
มาไว้
มาดูเอง
ดึง
เบื่อเด็ก
เอา มันดังอีกแล้ว
อ้าวมันดังอีกแล้วอ้าว มันดังอีกแล้ว
กระเด็นนะ
ไว้ไว้